ไม่ต้องเลย <laughs> ของไทยนี่แหละ <laughs> อย่า สวัสดีครับท่านนักเล่นเกมทั้งหลายกลับมาพบกันอีกครั้งกับท้องทะเลสีคราม Azur Lane ของเรากันนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมค้างมานานแล้ว ซึ่งไอ้ข้อมูลเนี่ยมันเก็บมานานแล้วครับ เพียงแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยผมยุ่งมาก แล้วก็ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้ฮะเมื่อไม่เกินสัปดาห์นี้ครับ ผมมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตครับผม คือคุณแม่ผมเขาหกล้ม หน้าทิ่มลงไปแล้วก็ทำให้กระดูกแขนซ้ายของเขานั้นไม่มั่นใจว่ามันร้าวหรือว่ามันหักกันแน่ เพราะว่าคุณหมอเขานัดอีกทีหนึ่ง อีกเร็วๆนี้ เพราะว่าเขาต้อง รอลดอาการบวมของกล้ามเนื้อบริเวณนั้นซะก่อน ซึ่งก็ครับมันก็จะทำให้ผมแบบว่ายุ่งขึ้นไปอีก ไม่รู้อีกกี่เท่านะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าหลังจากวันนี้ผมไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าผมจะมีวิดีโอใหม่ออกมานะครับ แล้วก็รวมถึง live stream ต่างๆด้วย ซึ่งครั้งแรกผมวางแผนไว้ว่าจะกลับมาประมาณเดือนพฤศจิกา แต่ จากเหตุการณ์นี้เนี่ย ผมไม่สามารถรับปากแล้วก็รับประกันอะไรได้ทั้งสิ้นครับผม มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มันจำเป็นไหมที่เราต้องเก็บเลเวลเรือที่เราไม่ได้เล่นให้มัน 120 ซึ่งมันก็จะมีเสียงทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันออกไป สายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าเก็บไปเถอะ มันมีประโยชน์ มันเอามาเพิ่ม Fleet Tech และ Faction Tech ของคุณได้ อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่มีประโยชน์หรอก ไอ้ Fleet Tech Faction Tech พวกนั้นน่ะ มันเอาไว้เพียงแค่ปลดเรือวิจัยเท่านั้น ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการเล่นมากนัก แทบไม่กระทบอะไรเลยเกี่ยวกับ damage ซึ่งวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างจากอาริโซนาแล้วกันนะครับ ใช่แล้วฮะ มาขนาดนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าเหยื่อในการทดลองของเราครั้งนี้นั่นคืออาริโซนาของเรานั่นเอง เอาเป็นว่า เรามาคุยอะไรกันสักเล็กน้อยแล้วกัน ถ้าเกิดว่าท่านดูเนี่ย status เรือเนี่ย ท่านจะเห็น status เรือต่างๆในนี้ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านเห็นไอคอนเล็กๆเนี่ยครับ มันจะมีคำว่าเกียร์กับคำว่า tech อยู่ ท่านสามารถดูได้นะครับว่าเกียร์กับ tech เนี่ยของคุณเนี่ยมันมีผลต่อเรือลำนั้นเท่าไหร่ ซึ่งไอ้เกียร์กับ tech เนี่ยผมในส่วนของตัว tech เองดีกว่า ผมไม่ขออธิบายแล้วนะ ผมก็โยนไปข้างบนมุมบนด้านขวาเลยแล้วกันว่า Fleet Tech กับ Faction Tech เนี่ยมันมีผลอย่างไร ใครอยากจะรู้เรื่องไปดูกันตรงนั้นเอาเอง ผมไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้ว ทีนี้เนี่ยเราจะมาหากันว่าสำหรับท่านที่เก็บ Fleet Tech มากับท่านที่ไม่ได้เก็บ Fleet Tech เนี่ยจากคำแนะนำของทั้งสองฝ่ายเนี่ยตัวเลขมันแตกต่างกันซะมากแค่ไหน ซึ่งแน่นอนครับในเมื่อเราเอาอาริโซนามาแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นการทดลองในห้องกาลเวลาแน่นอน มันก็จะเป็นการทดลองกับอาริโซนาที่แบบว่ามีเกียร์ชิ้นนี้แค่ชิ้นเดียวนะครับผม นั่นก็คือมีเพียงแค่twin 410มิลลิเมตรเมาส์กันแค่นั้นเองบวก 10 แค่อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็กองหน้าก็เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ทำการ buff กองหลัง ไม่ได้ทำการ buff damage หรือ buff อะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ไม่ทำการ debuff ศัตรูด้วยในห้องกาลเวลา ซึ่งห้องกาลเวลาเนี่ยถ้าผมพูดถึงไปเนี่ยมันก็คือไอ้ห้องเนี้ยที่ผมเปิดอยู่เนี่ยจะปล่อยเรือเล่น auto ไปในนั้นจนครบเวลานะครับ แล้วเราก็จด damage กัน ซึ่ง damage ที่จดมาเนี่ยก็จะสรุปมาเป็นทั้งค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานนั่นเองครับผม เอาละครับสำหรับ damage ที่เก็บมานะครับผมก็จะมีตัวเลขคร่าวๆดังนี้นะฮะสำหรับท่านที่ไม่ได้เก็บFleet Tech และ Faction Tech มาเลย ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 54,260.7 ครับผม แล้วก็มีค่ามัธยฐานอยู่ที่ 56,229 ถ้วนนะครับผม มาอีกฝั่งหนึ่งบ้างสำหรับท่านที่เก็บ Fleet Tech และ Faction Tech มาอย่างเต็มที่อาริโซนาของเขาก็จะมีstatus ประมาณนี้ครับผม ก็จะมี damage เฉลี่ยที่ 6079.1 ครับผม และมีค่ามัธยฐานอยู่ที่ 64,002 ครับผม เอาละครับจากตัวเลขดังกล่าวเนี่ยที่พวกท่านได้เห็นกันไปแล้วเนี่ยจะสามารถสังเกตได้เลยว่า Fleet Tech และ Faction Tech นั้นมันช่วยท่านได้จริงๆ กับการที่ท่านเก็บเรือที่ไม่ได้ใช้ เพื่อเอามาเพิ่ม status แม้ว่ามันจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งแต่คุณอย่าลืมนะฮะว่าในFleet Tech ของเราเนี่ยคุณอย่าลืมนะว่ามันมีเยอะแค่ไหน เอาแค่ตระกูล Battleship อย่างเดียวเนี่ยก็มีอย่างมหาศาลแล้วไม่รู้ตั้งกี่ลำที่จะสามารถบวกค่าต่างๆให้กับเรือของท่านได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และอย่าลืมนะฮะว่าตัวเลขเหล่านี้อาริโซนาเนี่ยใส่อาวุธเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าอาริโซนาใส่อาวุธมากกว่านี้ และมีเรือที่ buff ทั้งกองหลังและ debuff ทั้งศัตรูคงจะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันมากกว่านี้ครับผม เอาละครับสำหรับท่านทั้งหลายที่สงสัยนะว่าทำไมอาริโซนาของผมเนี่ยมันเลเวล 125 แต่ว่าไอ้ตัวเลข damage ที่ท่านเห็นในตารางเมื่อกี้มันเป็นอาริโซนาเลเวล 120 นะครับ อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะนั่นคือคุณดราโฟเดีย แล้วก็คุณชิโซทั้งสองท่านเลย เพราะว่าคุณดราโฟเดียเนี่ย เพิ่งเริ่มเล่น Azur Lane แล้วก็ไม่ได้เก็บเรือเลเวล 120 มากนัก ก็คือเขาจะโฟกัสเป็นลำๆไปก็สนุกกับลำไหนเขาก็ทำลำนั้น ส่วนคุณชิโซเขามีความฝันเล็กๆว่าเขาจะทำให้Battleship Great Again นะครับเขาก็เลยเก็บ Battleship เกือบทุกลำในเกมทั้ง Battleship ทั้ง Cruiser อะไรก็ตามที่มันสามารถบวก Fire Power Reload หรือว่าเลือดให้กับ Battleship ได้เขาเอาหมดเลยครับ นั่นก็คือทำให้เราได้เห็นตัวเลขในครั้งนี้ครับผม เอาละครับสำหรับผลการทดลองครั้งนี้ หรือว่าทิปและ trick เล็กๆ ในครั้งนี้ ก็หวังว่าจะทำให้ผู้เล่นใหม่นั้น สามารถตัดสินใจได้ว่า คุณสมควรจะเก็บ Fleet Tech และ Faction Tech หรือไม่ ให้ตัวเลขนี้มันเป็นตัวตัดสินใจกับท่านเองได้เลยนะครับผม สำหรับ Azur Lane Tip และ Trick ในครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับในครั้งหน้าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เล่นเกมอย่างมีความสุข ปั้นเรือกันอย่างมีรอยยิ้ม แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับผม ใส่หน้าตรงนี้ผมเกลียดเพลงอีนี่มาก เปลี่ยนคนร้องได้ไหม
ไม่มาแล้วเนี่ยไม่มาแล้วไม่ให้แล้วไปแล้ว
โดนดักเหรอ
ไปแล้วตัวหมดแล้วความหวัง เดี๋ยวผมให้สคริปต์เลยเนี่ยไม่ได้หรอก
เฮ้ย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 ยังไง ยังไง skip ไหม
ผมว่าหลุด ผมว่าหลุด
คลิปไม่คลิป
ผมว่าหลุด
ถ้าหลุดคุณว่าก็ได้ตัวไหน
หลุดเลท
W ไหม
เอาไปรถมันติดไป
รถมันติดอีกแล้ว
ก่อน
จะให้สุดซิปหรือกด skip
สคริปต์
ได้3 2 1ลุงเฮล
แจกยับเยิน
ไม่เป็นไรผมอยากได้ลุงแกมานานมากแล้ว นานจนแบบ ผมหมดหวังกับลุงแกไปแล้วอ่ะ
อ่านจน แล้วตอนนี้
เนี่ยผมสามารถยืนคนเดียวได้ครับ เดี๋ยวในเมื่อได้ลุงมาเอาลุงไปใส่เสื้อก่อน รู้สึกจะมีเสื้อลุงแกอยู่
ไปยืมคนอื่นเอา
ฮะ
เดี๋ยวอะยืมคนอื่นเอาเดี๋ยวโอกาส
ได้ ผมจำได้ว่าผมมีเสื้อลุงอยู่นะ นี่ไง มีอยู่โอ้โหหล่อหล่อหล่อเปลี่ยนละเปลี่ยน ลุงมานี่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 มานี่เลยมานี่เลยลุงมานี่กัน เปลี่ยนเลยลุง
นั่นน่ะ
หล่อหล่อเหลือเกิน
จะเลยจะเลย
โอ้ อย่าด็อกต้าอยู่ไหนบางหายไปเลยหายไปเลยเยี่ยมเยี่ยม
คนหลังลุงใครอะ คนหลังลุงใครอะ
เพื่อนลุง เอาละครับท่านทั้งหลายวันนี้จะเป็นการปิดตู้ที่งดงามมากนะครับ ตกลงแล้วเรา ได้ตัว6ดาวที่ไม่คาดฝันครับผม
ตัวใหม่
เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากครับ ลาก่อนครับผม